ท้องครั้งนี้ได้ทานบ้างหรือยัง เรียกคุณพ่อมาดู เตรียมหาติดตู้เย็นให้แม่ท้องเลย คนท้องกินแล้วสุขภาพดียังไง มาดูกันเลยค่ะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้อง คลอดง่าย คลอดไว ไม่เจ็บ ไม่จนนะคะ แก้วมังกรเป็นผลไม้ที่นอกจากความอร่อยแล้ว ยังช่วยลดความอ้วน เนื่องจากเป็นผลไม้ที่มีแคลอรี่ต่ำ และสำหรับในแม่ท้องตั้งครรภ์ การกินแก้วมังกรก็ยังดีกับร่างกายค่ะ มาดูค่ะว่ามีข้อดีอะไรบ้าง 1. เสริมกระดูกและฟันให้ลูกในท้อง ในลูกแก้วมังกรประกอบด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่จะช่วยเสริมสร้างกระดูกและฟันให้กับลูกในท้อง ช่วยให้ลูกมีโครงสร้างกระดูกที่แข็งแรงและพัฒนาการที่ดีค่ะ 2. เพิ่มพลังงานให้แม่ท้อง นอกจากแคลเซียมแล้ว แก้วมังกรยังอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตที่เป็นสารอาหารเพิ่มพลังงานสำหรับแม่ท้องค่ะ 3. ป้องกันทารกในท้องพิการ อีกหนึ่งสารอาหารที่แก้วมังกรมีคือกรดฟอเลตนั่นเองค่ะ เป็นกรดที่ช่วยป้องกันการพิการของระบบประสาทในสมองของลูก แม่ท้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ 4. ลดอาการท้องผูก นอกจากเสริมข้อดีต่างๆให้ลูกในท้องแล้ว แก้วมังกรมีสารไฟเบอร์สูงที่ช่วยในการทำงานของลำไส้คุณแม่ได้ดี ลดอาการท้องผูกให้แม่ท้องไปในตัวอีกด้วยนะเนี่ย 5. เพิ่มฮีโมโกลบินในเส้นเลือด แก้วมังกรยังมีธาตุเหล็กและวิตามินต่างๆ ที่ช่วยสร้างฮีโมโกลบินในเส้นเลือดแดง ป้องกันโรคโลหิตจางระหว่างตั้งครรภ์ อีกทั้งเลือดส่งไปยังทารกได้เต็มที่ ทำให้ลูกได้รับอาหารและออกซิเจนที่มากพอ ต่อการพัฒนาการในครรภ์อีกด้วยค่ะ 6. บำรุงผิวที่ดี แม่ท้องที่กำลังมีปัญหาท้องแตกลาย มาเสริมความชุ่มชื่นจากภายในด้วยแก้วมังกรกันค่ะ นอกจากทาครีมโลชั่นแล้ว ผลไม้ที่เสริมสุขภาพให้ผิวพรรณก็สำคัญเช่นกันค่ะ มาเสริมผิวให้เปล่งปลั่งกันนะคะ 7. ช่วยกระตุ้นการขับน้ำนม หลังคลอดเป็นอีกหนึ่งผลไม้ที่แม่ท้องไม่ควรพลาดเลยค่ะ เพราะแก้วมังกรช่วยกระตุ้นการขับน้ำนมให้ลูกน้อยได้รับน้ำนมที่เพียงพอในช่วง 6 เดือนแรกหลังคลอดค่ะ แก้วมังกรมีประโยชน์สำหรับแม่ท้องมากมายหลายอย่างเลยนะคะ ดูเหมือนว่าโต๊ะอาหารมื้อถัดไปต้องมีแก้วมังกรไว้เพิ่มอีกหนึ่งอย่างซะแล้ว อย่าลืมทานกันนะคะ ดูแลสุขภาพแม่ท้องเพื่อสุขภาพของลูกในครรภ์
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย